ความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันสร้างขึ้นได้เสมอ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างแน่นอน ฉันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อเสริมสร้างพลังใจให้กับตัวฉันเอง ฉันสร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันนับถือความสามารถของตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเอง และสามารถทำอะไรได้อีกมากมายมหาศาล ความเชื่อมั่นในตัวเอง นับถือตัวเอง และให้ความเคารพในการเลือกการตัดสินใจของตัวเองนั้น คือการสร้างพลังใจให้กับชีวิตของฉัน เมื่อเราเชื่อในตัวเราเอง ทุกๆอย่างเป็นไปได้เสมอ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันสร้างขึ้นได้เสมอ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างแน่นอน ฉันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อเสริมสร้างพลังใจให้กับตัวฉันเอง ฉันสร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันนับถือความสามารถของตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเอง และสามารถทำอะไรได้อีกมากมายมหาศาล ความเชื่อในตัวเอง นับถือตัวเอง และให้ความเคารพในการเลือกตัดสินใจของตัวเองนั้น คือการสร้างพลังใจให้กับชีวิตของฉัน เมื่อเราเชื่อในตัวเราเอง ทุกๆอย่างเป็นไปได้เสมอ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันสร้างขึ้นได้เสมอ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างแน่นอน ฉันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อเสริมสร้างพลังใจให้กับตัวฉันเอง ฉันสร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันนับถือความสามารถของตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเอง และสามารถทำอะไรได้อีกมากมายมหาศาล ความเชื่อมั่นในตัวเอง นับถือตัวเอง และให้ความเคารพในการเลือกการตัดสินใจของตัวเองนั้น คือการสร้างพลังใจให้กับชีวิตของฉัน เมื่อเราเชื่อในตัวเราเอง ทุกๆอย่างเป็นไปได้เสมอ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันสร้างขึ้นได้เสมอ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างแน่นอน ฉันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อเสริมสร้างพลังใจให้กับตัวฉันเอง ฉันสร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันนับถือความสามารถของตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเอง และสามารถทำอะไรได้อีกมากมายมหาศาล ความเชื่อในตัวเอง นับถือตัวเอง และให้ความเคารพในการเลือกตัดสินใจของตัวเองนั้น คือการสร้างพลังใจให้กับชีวิตของฉัน เมื่อเราเชื่อในตัวเราเอง ทุกๆอย่างเป็นไปได้เสมอ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันสร้างขึ้นได้เสมอ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างแน่นอน ฉันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อเสริมสร้างพลังใจให้กับตัวฉันเอง ฉันสร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันนับถือความสามารถของตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเอง และสามารถทำอะไรได้อีกมากมายมหาศาล ความเชื่อมั่นในตัวเอง นับถือตัวเอง และให้ความเคารพในการเลือกการตัดสินใจของตัวเองนั้น คือการสร้างพลังใจให้กับชีวิตของฉัน เมื่อเราเชื่อในตัวเราเอง ทุกๆอย่างเป็นไปได้เสมอ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันสร้างขึ้นได้เสมอ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างแน่นอน ฉันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อเสริมสร้างพลังใจให้กับตัวฉันเอง ฉันสร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันนับถือความสามารถของตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเอง และสามารถทำอะไรได้อีกมากมายมหาศาล ความเชื่อในตัวเอง นับถือตัวเอง และให้ความเคารพในการเลือกตัดสินใจของตัวเองนั้น คือการสร้างพลังใจให้กับชีวิตของฉัน เมื่อเราเชื่อในตัวเราเอง ทุกๆอย่างเป็นไปได้เสมอ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันสร้างขึ้นได้เสมอ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างแน่นอน ฉันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อเสริมสร้างพลังใจให้กับตัวฉันเอง ฉันสร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันนับถือความสามารถของตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเอง และสามารถทำอะไรได้อีกมากมายมหาศาล ความเชื่อมั่นในตัวเอง นับถือตัวเอง และให้ความเคารพในการเลือกการตัดสินใจของตัวเองนั้น คือการสร้างพลังใจให้กับชีวิตของฉัน เมื่อเราเชื่อในตัวเราเอง ทุกๆอย่างเป็นไปได้เสมอ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันสร้างขึ้นได้เสมอ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้อย่างแน่นอน ฉันเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อเสริมสร้างพลังใจให้กับตัวฉันเอง ฉันสร้างทุกอย่างได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันนับถือความสามารถของตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวเอง และสามารถทำอะไรได้อีกมากมายมหาศาล ความเชื่อในตัวเอง นับถือตัวเอง และให้ความเคารพในการเลือกตัดสินใจของตัวเองนั้น คือการสร้างพลังใจให้กับชีวิตของฉัน เมื่อเราเชื่อในตัวเราเอง ทุกๆอย่างเป็นไปได้เสมอ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน